สวัสดีพี่น้อง ได้เวลากินข้าวแล้ว ดู ป้า อีกระเทยไม่เห็ดยังบัดนี้ <laughs> อย่าอยู่ดิ กินข้าวพี่น้อง ไปแค่กินตุบติบข้าวนะว่างวันนี้ติบข้าวนะ
ย่อไปปะเอื้อย
เข้าไปแล้วผ้านั่นนั่น
กะสิเอามานี่บะสิเอามาวางให้ยังเอาไปตุ
อันนี้นะเอาขึ้นตูบพี่บอก ไปไปซะ
มานั่งข้างนอก
บ่จะออนเจ้าขาวอ่ะ
ได้เวลากินข้าว
อุ้ยชุบ ดูลาบหมูนี่
แค่เสือกินน้ำมันก่อนนะ
ยอไปยอมามันจะหกเลยเนาะ
อย่าขับไปได้ผู้อ้วนไป
นั่งไหนผัวจะลูก
บ่อ้ายให้มันนั่งอยู่นอก
อย่าเอาขืน
อ่า
มันอยู่นอกเป็นขวดนะ
มันอิ่มแล้วมันลง
กินข้าวพี่น้อง
เอาไปใส่อีกอะ
ข้าวสวน
ล้างหน้าบ่
ยายซองยายค่ะกมาหอดพี่น้องเอ้ยย่างมา
อืมเราบ่ได้ขี่รถหมู่เด้
กินข้าวค่ะครับข้าวค่ะลาบหมู ทอดหมูตำบักหุ่งแซ่บ
มันต้องกิน
เอาล่ะนะมะ
ยาย
มาเด้อกินก่อน
เออเอาละบ่าวคน
ข้าวบนบ่ลุงข้าวเจ้าเจ้าก็มีนะพี่
คุณนายสิข้าวพุ่นบ่มาข้าวพี่
ข้าวเจ้ามาเจ้าข้าวเจ้าเจ้าก็มี
ไปมันขึ้นถึงโลก มันติดโต๊ะ
ขึ้นกินข้าวก่อนพี่น้อง
คือหมูป่ะ โอ้ยกินคือบ่อยากนี่แหละเอามาย่ายเอามา
กระตาคุณแม่เนี่ยเป็นค่าตั้ง
เอาเกลือได้ไหมเกลือเกลือได้ยัง
เรื่องเหรอวะ
ชานม
บ่บ่อย
ชาไทย
คือว่าไป
ชาไทย
ชาไทย
อ๋อ
ลุงยายมาได้
มาน
ชาไทยนะชาดาว
ชานม กินข้าวพี่น้อง
ลาบหมู
มาพี่จอยมาพี่มา
มาพี่มาพี่มึงนะ
มามา
ได้เมนูอะไร ลาบหมูทอดหมู
ลาบหมูทอดหมูตาบะคุง
มาเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บ
เมนูยอดฮิตต้องตำมะฮุง
เฮ็ดงานเมื่อยๆเนาะกินตำบักหุ่งแซ่บ
หมุนสากจากแซ่บตำมะฮุง มันหมุนสากแล้วบัวแซ่บ
บ่
อืมเห็นบ่มีดอก
เขานะจกดี
มาขึ้นกินก่อนฮะบัดนี้ มากินข้าวพี่น้องโอ้ย
เป็นไงลุงไม่ถนัดเหรอ
ไม่ถนัดค่ะ
ข้าวมีแต่เมนูอร่อยอร่อยทั้งนั้นลาบหมูทอดหมูตำ
ตำบักหุ่งอยากกินตำคุณนะก็จะกินสม
มื้อเช้านี่แห่งค่ะแล้วกินข้าวทุกอย่างโลด
ก็จะกินส้มค่ะ
เจ้า
โอ้ยกูก็เห็นยายลายใบเนาะไอ้กระบะพวกกู
ใส่ได้ใส่ทอดปลาสองถ้วย
กินใส่ตรงย่างเท่าไหร่กินเหลือถิ่มเลย ต้องมาลากเปลืองน้ำ
เว้นลายใบนะกูก็เลยบริยิบเพิ่ม เราไม่มีแต่ปลากระป๋องเนาะ มีนู่นยังสามเสาเลยนะ
กินข้าว
ง่ายก็สองกับนั่นแหละ
แต่ที่ปลากระป๋องจะเอาถ้วยนอกลงไป
ปลากระป๋องน่ะใส่ถั่วอายุหักทอดปลาหั่นเด้
ได้เวลากินแล้วแหละบัดนี้
แค่สองใบนี่มันเสานะ
กินใส่ถุงยางเลย
นี่แหละกินติ๊บนี่แหละ
เรา
กินนี่แหละค่ะ
เอาข้าวเจ้าเขาก็เลย
เบิ่งซ่องไม่รู้กินกับพ่อดอกบ่ต้องเบิ่งกับผู้อื่น
สำเร็จ
ไอ้ต้นสภาพอีเพื่อนหนูนี่
ดำกันเลยมาเกี่ยวกันเลยมาเจนาตาลีขอบใจละลายไปเตะเด้อ ขอให้ได้พัวไวๆเด้อ
สาธุ
ขอให้ถูกรางวัลขอให้ถือเลขมาเนี่ย
แม่ง ก็จะซื้ออยู่เลขนะเลขกันเลขกู
มานี่ เอาว่าคนซื้อให้ งูจะได้บอกมา
เอาไปเยอะครับ
ลาแล้วเด้อพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
เอาท่านนักกะลาท่านนี่ก็แล้ว กล้องก็บ่อยากแจ้งบ่อยากเจิ้งเลยกล้องก็ได้
โอ้ยเจอ
ตั้งบ่ได้อิหยังเลย อย่าไปยิงนะครับ
ตอนหน้าพิมพ์แล้วบอก กินทีหลังก็ได้
ข้าวพี่น้องเอ้ย
เล็กหน่อยนะ
เอาน้ำมาหน่อย
กินน้ำเป๊ปซี่ไหมล่ะมาเทเอา
สองคน
อะไรเป็นซ้ายแก้วไหมพูนพูนข้างพ่อนะลูก
กินอยู่เลย
กูรอๆอยู่ตู่กูเจ๊เอ้ยผักป๋า ทำมันอยู่กูแหละ
เห็นในคลิปว่าลูกจะลง
มักหล่อ
ยังยังอยู่นั่นนะ
อยากเลี้ยงเอาเลี้ยงมา
มาติ
ตาสะอ่อน
ที่ลงที่ลงตั้งอยู่ในโต๊ะห้องป้าเห็นขึ้นลงมากินเลย
นี่คือคือรถ เอฟซีเฮาอีก
ในอัน อยู่อยู่ยังอยู่ทารานด้าน
เอาไปสอยเรียกหน่อยเถอะ เมียซ่อนก็บอกมาไก่มาทานนานเลย
เรือบอก
ไปมาน้ำบุษายอยู่
นั่นแหละจบที่เรื่องเขาเนี่ยเรื่องที่ไม่โดน ไปลงมากระหลอกกระดังอยู่ตลอดอันโทรศัพท์
เอาห้องหมูดังกับห้องห้อง ห้องเมย์ห้องลูกดังแบบได้กดเบิ่งอยากจะบ่าวแสบนะ
เมื่อน่ะเพิ่นลงไปนาตาลีเทศท่าบาบอยนี่ละโทรหาตัวระบติจะเกลือแต่ละละโทรจะหึง แค่เลยเธอไปนู่น เที่ยวโซเชียลลงหน้าลงหลัง
แต่จะจุด
บ่ปานใดเว้ย บ่ได้เผ็ดนะ
อืม
บ่ได้กิน อุ้ยอุ้ยยังหมอ
ห่วย
ดูว่าด้วยนะ
นั่งอยู่แต่
กินมันอิ่มน่าจะเป็นลมเหมือนเมื่อวาน
นุ่มนุ่มนุ่มบนห่วย ก้อนเป็นนุ่มนุ่มเพิ่นแล้วเป็นห่วย
คนเหนียวเนี่ย
มันได้เหมือนกันกินแล้ว
มันกินของใหม่เลยอ่ะ
อืม มันทำไมแล้วบ่
ทำไมก็จะเคยเรื่องนะ
เนี่ยไปไปยกเขามา แม่เบิด ทำละลาย เขาแหละ ยกเขา
มาคืออีทุยมา
บักนอกมาหาแม่
อียังอะไรนะ
เป็นแม่เขายุ
อีทั้งอันบ้านนั้นนะคือจะก่อน
แม่เกี่ยวเขาเหรอ
นั่นแหละ
อีคำมาอื่นมาอยู่
ไม่ได้บักบักอ้ายนะ มันใช่ไงนะ งานมันเสาเห็นบอก
อืมมันไปในใส
เรื่องมันไม่ได้เจ้าเหรอ
เพราะว่าให้เพราะว่าอันให้คนเปลี่ยนหลอดไฟให้คอยมันหลอดไฟของน้ำเด้มันดับเบิด
ก็เลยมาถามอ้ายว่าอีเมย์ได้อยู่ข้างพี่ภาษาได้เกี่ยวเขาอยู่นะ
บ่เห็นเนาะถ้าเกี่ยวเห็นลงไป
เอามาซะเนาะ
แม่ว่าหายไปซื้อหลอดไฟให้
อืม
เอามาให้บัติดเด้อ
บ่เห็น
แต่เช้าผมบอก ไปนอนแต่เช้าผมบอก มากินข้าวเช้าอยู่บ่จ้าโดดลงไปแล้วตีกลับ
อืมอืม
นั่นบ่
มีรถมาทางเลยบ่
บ่เห็น
ยังไม่เห็นคนเหรอเนาะ
นั่งบังตรงนั้นเหรอ
นั่งบังพุ่ม
อืม
เขาบอกนั่นน่ะว่าคันอ้ายมากเลย
นอนอยู่ซะนุ่ม
อ้าย จะหาแม่เด้อให้เพิ่นไปซื้อหลอดไฟให้
มากินข้าวแล้วเจ้า
เอาเงินให้เพิ่นไปซื้อหลอดไฟเปลี่ยนหลอดไฟให้แม่ ห้องน้ำมันบ่มีหลอดไฟ
อืม
ไปรับ
แต่ลงไปคือเจ้ากินเขาเหมือนกัน
อืมคอยเกี่ยวเขา
อืม
ไปบอกเรื่อง ต้นกะเพราหลายบ่ได้บ่ต้นกะเพรา ต้นใบกะเพรามีบ่
มีอยู่แหละ
เงินบักลายนี่ปีนี้จะจงเนี่ยบักลาย
อืม เดี๋ยวไปจักถิ่มเด้อไว้
เอาไว้มาจงไว้ มันน่ะก็ลกเอามาพังไว้อีก พัดมันเด้
ใบกะเพรา
เฮามากับไอ้หาดกับบ่อยากติด
อยู่ตอนเขาไปอีตูไทยนะบ่หรือว่า
มันใหญ่
อืม
นอก
โดย
อืม
มันใหญ่มันก็ตายเลย
เปื่อยเอาขึ้นมาปลูกนะเป็นอยู่
ไปชุ่งสูง เพื่อนน่ะ กระจงเนี่ย นอกจากจงมันจะ
มันเอายาขึ้นมาปลูก
ต้องลก
ไม่จูนกับกะเพรา
ไปจูดกูกำลังหวานออกเต็มเลย
อืม
ตายบางน้ำ
อีแม่น่ะตาเบิดบางเฮ็ดคนหึม
อยู่หน้า
เอาบ่ดู
ไปสู่ปงใหม่อยู่
เผยตูน
อืม
นายมันหล่นมันคุมันอะไรขึ้น
อืม งัวพางกระจาย
สารพัดมันลายจนหก
ไปยังไง ให้เลิศนะ
อืม
อื
ถ้าข้างคู่น่ะงามแต่แท้
ม อุ้ยผู้ใหญ่จะยืนเสียงลาบสินมันออกเลย
โอ้ยทำมือเอาแล้ว
เอามาปลูกกับบติด
มาฟังเอื้อค่ะ
อืม
มาฟัง
มันเป็นน้ำดินด่ะ มันเป็นดินนาย
ดินบ้านมันมันอยู่ดินบ้านนี่นะ
โน่นเป็นอย่าง
พักเลย
ดินผมได้ยัง เพื่อนเดิน
ติด ติดกันห้องอีกตอนนั้นห้องอีแม่มันก็ลายอยู่
อืม
อีแม่ตายแล้วก็มีผู้ระบาดก็ตายมันเล่า
อ้าวจนข้างคู่น่ะจนหก
อืม
งามงามไม่เป็นแบบนั้น
เอาไม่ข่อยลุง เอาเสียงจะเห็นใหม่
นี่นะกินปั๊บแบบเมื่อเอาแล้วเพื่อน
อืม
มันอยู่ข้างหลังเห็นไหมนั่ง ข้างคู่กันเนาะ